ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มาเที่ยวชมสถานที่แห่งใหม่นะครับ ก็เป็นวัดป่านะครับผมวัดป่าศรีทรงธรรมนะครับอยู่อ่า ไอ้บ้านบ้านหาดแพงนะครับตำบลหาดแพง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ก็เป็นวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ อ่าเป็นวัดอ่าพระป่าสายอ่า พระกรรมฐานนะครับผม พระป่า สายธรรมยุทธ์นะครับสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมก็คือวัดนี้ก็คือวัดศรีทรงธรรมนะครับ เรามา ดูมาชมอ่าเที่ยวดูเที่ยวชมสถานที่วัดแห่งนี้จะมีความสวยสดและงดงามและก็มีความเก่าแก่มากขนาดไหนนะครับผมเรามาเจอ